ากแต่ถามว่าเรามีไหมเนี่ยเรามี นะครับเทคโนโลยีพวกนี้เรามีก็มีเหมือนที่เขาใช้ในประเทศเขา เหมือนกับโทรศัพท์มือถือนะครับถามว่าในอเมริกาเนี่ยใช้โทรศัพท์อะไรที่เราไม่มีมีไหม ไม่มีเขาใช้ iPhone 4 เราก็ iPhone 4 แบบเดียวกันเปียบนะครับทำมาจากโรงงานเดียวกัน นะครับตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเปรียบเทียบกับประเทศที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ จริงๆเราเนี่ยเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยเราก็ ประเทศไทยเนี่ยขยันซื้อ นะครับอะไรใหม่มาเราก็เอา เพราะฉะนั้นถือว่าเรามีอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้พัฒนาเองตรงนี้แหละครับถ้าเรียกว่าถามว่าเราพัฒนาอะไรไปแข่งกับยุโรปอเมริกาเนี่ย นะครับคงไม่มีอะไรล้ำหน้าหรอกเพราะว่าเขามีอะไรเราก็มีตาม นะครับแต่ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับผมก็คิดว่า ในภาพ กว้างๆเนี่ยนะครับที่บอกเราติดตั้งระบบโทรมาตรลงทุนเป็นเงินมหาศาลนะครับมีแผนจะติดตั้งครบทั้ง25ลุ่มน้ำถามว่าติดตั้งครบ25ลุ่มน้ำเนี่ยแล้วเราบริหารจัดการน้ำจะมีประสิทธิภาพสูงสุดไหม นะครับ ความหมายของการติดตั้ง25ลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำเนี่ยมันติดตั้งสถานีตรวจวัด นะครับแค่ไม่กี่สิบจุด แล้วมันไม่ได้ครอบคลุมหรอกมันติดตั้งจุดสำคัญสำคัญ ส่วนใหญ่ก็จะมองเรื่องของการเตือนภัยการพยากรณ์ แต่ถ้าพูดถึงน้ำนะครับที่โครงการส่งไปในระบบคลองนะครับไปส่งไปสู่แปลงเกษตรกรเนี่ย นะครับเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยพูดถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยมี แต่ถ้าเปรียบเทียบในเชิงโครงสร้างพื้นฐาน ของระบบชลประทาน ระบบคลองของเราเนี่ยนะครับเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราไม่แพ้ใคร นะครับเราลงทุนเราให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับคลองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับขุดเป็นคลองขนาดใหญ่ นะครับมีการดาดคอนกรีตเรียกว่า เกือบจะหมด นะครับเพราะนั้นถ้าเทียบแล้วต่างประเทศเนี่ยเวลามาดูงานประเทศไทยเขาเห็นระบบคลองเราเนี่ยเขาก็ทึ่ง นะครับเทคโนโลยีเนี่ยยังไปไม่ถึงไหน นะเช่น ที่ผมอยากเห็นเนี่ยโอเคเรามีโครงสร้างดีมีคลองนะครับที่กระจายไปถึงแปลงนา แต่การตรวจวัดน้ำ นะที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่แรกที่เรายังขาด ระบบที่จะตรวจวัดนะครับว่าส่งน้ำเข้าคลองสายต่างๆเท่าไหร่ ส่งเข้าคูน้ำสายต่างๆเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ยังไม่ค่อยมี นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะ พื้นฐานของการชลประทานในประเทศเราเนี่ยอาจจะต่างจากประเทศอื่น นะครับเพราะว่าการชลประทานในประเทศเราเนี่ยเรามีแนวคิด นะครับแล้วก็ยึดติดรูปแบบแบบนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นะครับก็คือ น้ำชลประทานเนี่ยนะครับกรมชลประทานมีหน้าที่ส่งน้ำให้เกษตรกรไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับแต่ประเทศอื่นแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านที่เขายังพัฒนาไม่ถึงเราเนี่ยเขามีการเก็บค่าธรรมเนียม นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเมื่อมีการเก็บมันก็เหมือนน้ำประปา มีใครใช้น้ำประปาแล้วไม่มีมิเตอร์มีไหม ไม่มีแล้วเขาจะเก็บได้ยังไงนะครับเขาติดมิเตอร์ว่าใครใช้เท่าไหร่ใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อย นะครับระบบการตรวจวัดเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อการบริหารน้ำเพื่อการเกษตรนะครับในระดับสนามเลยซึ่งตรงนี้เรายังขาด แต่ถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยประเทศที่เขามีการเก็บค่าน้ำเนี่ย มันเป็นความจำเป็นเขาต้องไปเอามิเตอร์มาติดอยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นความเห็นของผมครับ
เดี๋ยวคำถามจากเวทีข้างล่างนิดนึงนะครับ มันเป็นคำถามต่อเนื่องไปเลยนะครับ ถามดร.ทองเปลวนะครับ อาจารย์วรวุฒิท่านกังวลในเรื่องของการตรวจวัด ข้อมูลน้ำนะครับ ทีนี้กรมชลประทานเนี่ย ระบบโทรมาตรลุ่มน้ำของกรมชลประทานเนี่ยระบบโทรมาตรอุทกวิทยาเนี่ย ถ้าดูจากวัตถุประสงค์ส่วนใหญ่บางทีตั้งขึ้นมาเพื่อเตรียมรับมือหรือว่าบรรเทาปัญหาอุทกภัย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุทกภัยระดับลุ่มน้ำหรือว่า พยากรณ์น้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำเราจะเห็นภาพของระบบโทรมาตรที่กรมชลประทานสร้างนะครับ หรือระบบสกาด้าเนี่ยเพื่อการกิจการชลประทานในคลองชลประทานเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ไหมครับอย่างรูบิคอนหรือว่าของอาจารย์วราวุธหรือว่า ถ่ายรูปจากกล้องเนี่ย มีโครงการต่อในอนาคตอันใกล้นี้ไหมครับ
ครับ ผมจะเรียนให้ทราบนิดนึงครับนอกจาก เราจะมีระบบโทรมาตรตามลุ่มน้ำต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือเราเพื่อที่จะใช้ในการพยากรณ์และเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับพื้นที่ชุมชนที่สุ่มเสี่ยงที่ผมเรียนแต่แรกว่าตอนนี้มีถึง13ลุ่มน้ำอันนั้นเป็นการจัดการในระดับลุ่มทีนี้ถ้าพูดถึงในระดับโครงการใช่ไหมครับคำถามว่าในอนาคต นะครับจะ apply ระบบพวกนี้เข้าไป ตรวจวัดนะครับติดตามปริมาณน้ำในคลองส่งน้ำมีไหม มีครับตรงนี้อยู่ที่แถว สำนักงานที่13นะครับโครงการ2พี่น้องโครงการบางเลนต่างๆเนี่ยนะครับเรามี เครื่องมือที่ตรวจวัด นะครับปริมาณน้ำตรวจวัดระดับน้ำ นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปที่โครงการนะครับ ใช้สำหรับการติดตาม ในขณะเดียวกันนอกจากติดตามแล้วยังสามารถที่จะรีโมทหรือควบคุมจากที่หัวงานครับสั่งให้ปิดเปิดบานได้โดยอัตโนมัติอีกนะครับ แล้วตอนนี้มีที่ ของใหม่ที่จะร่วมทำ MOU กับมหาลัยเกษตรก็คือโครงการที่จะคอยติดตามเฝ้าระวัง นะครับสถานการณ์น้ำใน ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจนถึงสมุทรปราการเราจะติดกล้อง CCTV นะครับดูภาพจริง แต่เขาเรียนให้ทราบครับว่าเทคโนโลยีตัวใหม่เนี่ยเราจะใช้ระบบ WiMesh ไม่ใช่ Wi-Fi นะครับคือมันดีกว่า Wi-Fi คือที่ดีสุดเขาเรียก WiMAX แต่ WiMAX เรายังไปไม่ถึง นะตอนนี้เรา WiMesh ก็ก่อสร้างสถานีเหมือนกับกรมชลประทานเนี่ย จะสร้างระบบสื่อสารขึ้นมาเองแล้วจะไม่ไปอาศัยของการสื่อสารต่างๆนะครับ แต่การลงทุนตรงนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันต้องแพงแต่ถามว่า ความเร็วหรือว่าความไวในการที่จะส่งข้อมูลมันไวแน่นะครับโดยเฉพาะระบบภาพ โดยปกติทุกวันเนี่ยมันจะ delay นิดๆนะครับมันไม่ได้ real time ซะทีเดียวสำหรับภาพที่จากสนามที่มันถึงกรม นะครับมันจะช้าๆมันจะหน่วงจะเป็น image เข้ามา แต่ถ้าเป็น WiMesh นะครับมันจะ ไวแล้วก็ภาพก็จะดูดีเสมือนจริงขึ้นอันนี้ก็หมายถึงว่า นอกจากที่ระบบโทรมาตรลุ่มน้ำแล้วในระบบส่งน้ำในระบบต่างๆนี่ ตอบเลยว่าเป็นไปได้และเป็นไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
แล้วเป็นไปแล้วนะครับระบบโทรมาตรสำหรับโครงการชลประทาน มีคำถามจากเวทีนะครับเป็นสองคำถามแต่เป็นคำถาม เหมือนกันเลยนะครับผมรวบเป็นคำถามเดียวกันเลยดีกว่าอาจจะนะครับ ท่านหนึ่งถามว่าจีนและลาวสร้างเขื่อนในลำน้ำโขงเนี่ยจะมีผลกระทบต่อปริมาณน้ำโขงที่ไหลผ่านประเทศไทยหรือไม่ นะครับหรือมีผลกระทบอื่นหรือไม่ นะครับอีกท่านหนึ่งถามว่าแล้ว สงครามแย่งชิงน้ำระหว่างประเทศเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อันนี้คงเป็นลักษณะของลุ่มน้ำโขงซะมากกว่านะครับไม่ทราบท่านใดจะตอบ
ครับ คือเดิมทีมีแม่น้ำอยู่นะครับไม่มีเขื่อนน้ำก็ไหลตามธรรมชาติ นะครับการไปสร้างเขื่อนไว้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีผลกระทบไม่มากก็น้อย นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขื่อนหรอก นะครับที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อท้ายน้ำมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับคนที่จะบริหารเขื่อนตรงนั้น นะครับถ้ามีความตั้งใจที่จะบริหารให้ไม่มีผลกระทบหรือมีผลกระทบน้อยที่สุด ก็ทำได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าจะมองการใช้ประโยชน์จากเขื่อนสำหรับประเทศตัวเองเป็นหลัก แล้วไม่แคร์ต่อคนท้ายน้ำ นะครับอันนี้ก็จะก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงได้ นะครับผมย้ำอีกทีเขื่อนนี่มันเป็นเครื่องมือ นะครับมันสร้างขึ้นเนี่ยจริงอยู่มันมีผลกระทบตามธรรมชาติ นะครับแต่ถ้าหากว่าคนที่บริหารเขื่อนนั้น ตั้งใจนะครับมีความตั้งใจเลยว่าจะบริหารไม่ให้มีผลกระทบหรือมีผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยผมก็เชื่อว่าทำได้ นะแล้วจะบริหารให้เกิดประโยชน์ต่อท้ายน้ำ ก็ทำได้เหมือนกับเราสร้างเขื่อนนะครับเราสร้างเขื่อนที่ต้นน้ำเอาน้ำมาใช้ท้ายน้ำแต่ถ้าเราสร้างเขื่อนต้นน้ำแล้วบอกเอาน้ำไปใช้แต่เฉพาะพวกต้นน้ำท้ายน้ำไม่ให้ นะครับอย่างนี้จะมีผลกระทบแน่นอน นะครับเราจะถึงขั้นสงครามหรือเปล่า นะครับก็ขึ้นอยู่กับประเทศท้ายน้ำยังทนไหวไหม นะครับเหมือนกับคนที่อยู่เหนือน้ำเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะครับมาแย่งที่นั่งเราไม่พอใจ แต่มองแล้วโอ้โหเราสู้ไม่ไหวเนี่ยก็คงไม่กล้า นะแต่ถ้าเหลืออดจริงๆเนี่ยก็ไม่แน่แอบดักตีหัวก็ได้ นะครับเพราะนั้นจริงๆเขื่อนมันเป็นแค่เครื่องมือนะ ถ้าเราบริหารดีเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ได้ นะครับต่อคนทั้งเหนือน้ำท้ายน้ำ นะครับบริหารให้ลดผลกระทบให้น้อยที่สุดก็เชื่อว่าทำได้ แต่จะบอกผลกระทบเป็นศูนย์เนี่ยมันคงไม่ใช่นะครับมันคงมีบ้างครับ
ก็ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ถ้าผมตอบเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวก็หาว่ากรมชลประทานจะเข้าข้างตัวเองจะสร้างเขื่อนอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นต้องให้คนกลางๆอย่างอาจารย์ตอบมาถูกต้องนะครับ
เผอิญว่าเหนือน้ำเราเป็นจีนซะด้วยใช่ไหมครับ แล้วจีนเขาก็ไม่ยอมเป็นคณะกรรมการใน MRC นะครับเป็น observer นะครับ มีคำถามนะครับถึงดร.วิทย์นะครับว่า ในฐานะที่ดร.วิทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการประดิษฐ์อุปกรณ์และเทคโนโลยีในการตรวจวัดต่างๆเนี่ย ในปัจจุบันยังมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับที่ต่างประเทศพัฒนาได้แต่คนไทยยังพัฒนาไม่ได้ยังต้องซื้ออยู่ นะครับผมหมายถึงอาจจะเป็นอุปกรณ์หรือ circuit วงจรอะไรเงี้ยเรายังต้องซื้ออยู่ไหมหรือว่าปัจจุบันนี้